ครับสวัสดีครับ
ครับ ซื้อ
พอมนิดครับ
ครับ บ้าน
บ้านโนนสมบูรณ์
อืมตำบล
ตำบลแพงไงอำเภอเราเสียโก้ครับ
ครับอ้ายนี่ปลูก ปลูกหยังแหน่ในของอ้ายปลูกตอนนี้ครับ
อันช่วงนี้ก็ลงหอมลงหมกพริกครับ
อืมครับ หอมนี่ เอาใส่ใส่กับหยังกันนี่
ใส่กับโสมแดงครับผม
นี่บ่
ครับผม
อ่า ใส่กับโสมแดง
ครับผม
ตัวนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ใส่แบบนี้บ่
แม่นครับใส่คู่กันนี่ครับโสมแดงครับ
คู่กัน อันนี้ใส่เยอะบ่นี่
อันนี้ก็ใส่อยู่ครับยาคาบ้งครับแบบ
ขาบง
ครับ
อ่าครับ ดีบ่ใส่กับต้นหอมนี่ครับ
ดีครับดีครับ
อ่า
มันเห็ดให้หอม งามหอมแข็งแรงแบบนี้ครับ
ครับ
นี่ครับแบบนี้ครับ
โอ้นี่หอมแข็งแรงบ่
ครับผม
เออ มัน มัน มัน
ลำต้นมันแข็งแรงครับมันบ่อ่อนบ่อันนี้ครับ
เออ เบิ้งเบิ้ง
นี่เบิ้งมัน นี่สีเข้าไปแล้วมันก็แตกเงาแตกกอดีครับนี่
โอ้ แบบนี้บ่ต่อ
ครับ แข็งแรงดีครับ
เบิ้งเบิ้งดูเบิ้งเบิ้งให้เบิ้งอีกก็น่ะ
ครับ
มันแตกแตกกอไปไหน
ยังสิครับนี่ นี่ครับมึงครับ
โอ้โอ้คันคันใส่สมแดงมันมันเป็นลักษณะแบบนี้บ่หรือจังได
ครับมันเป็นจังสี่ครับ
อืม เอามือกวาดให้เบิ้งก่อนน่ะ
มันแข็งแรง
มันมันมัน
มันแข็งแรงดีครับนี่นั่นครับ
เออกวาดให้เบิ้งอีกก่อนน่ะ
ครับน่า
โอ้ครับ
มันบ่อ่อนแอครับมันแข็งแรงครับ
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวนี้มันมันแตกกออยู่บ่เบิ้งดูน่ะ
การกินใบแตก ครับต้นนี้ก็แตกก็ดีครับก่อนครับ
โอ้ครับ
นี่ครับ
อันนั่งย่อลงกันน่ะ หอมจังมือนี่ครับ
หอมก็ประมาณจักยี่สิบมือนี่แหละครับ
โอ้หอมหอมนี่ยี่สิบมือ
ครับ
โอ้ครับ อันดีบ่อ้ายก็ใส่ส้มแดงแบบนี้
ดีอยู่ครับดีอยู่
ดีมันมันดีไปไหนตัวใดซอยไปไหนเนี่ยอ่ะบอกให้เพื่อนฟังเนี่ย เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนาะคู่นี้เนาะมันเฮ็ดเฮ็ดให้ต้นหอมดีแบบใดครับ
ครับ แม่นครับตัวนี้มันเห็ดให้แตกกอครับตัวเป็นซอง
อืม ครับ ตัวนี้
ตัวนี้มันเห็ดให้งามครับ
อืม ครับ
ครับตัวนี้เป็นเป็นยาคาบ้งครับเป็นสารชีวภาพครับบ่เป็นสารเคมี
อ๋อนี่ยาขาบงเนาะ โอ้ครับ บ่มีเคมี ไปยางไปเบิ่งอีกเนี่ย
ครับผม ครับผม
เอามันมันดีไปไหนครับ เอาเอามือกวาดให้เบิ่งก่อนน่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เอาตำๆก่อนน่ะกวาดมาได้หลายก่อนน่ะมันแข็งแรงบ่
สูง แข็งแรงครับนี่อ่า
เออ นี่บ่เอากวาดอีกกวาดอีก
ครับ
โอ้ มันแข็งแรง
แข็งแรงดีครับ
ครับ สีเว้าจังไหนครับคนที่ปลูกต้นหอมครับไอ้
ครับ ผู้ ท่านไหนใส่ก็ขอเอาไปใส่ดองมือครับนี่
อืมครับ
ครับมันดีหรือบ่ดีนะครับ
ครับ ใส่สามอย่างนี่เนาะ
แม่นครับแต่ว่าผมใส่มาหลายปีแล้วผมว่ามันดีอยู่นะครับ
อ๋อครับครับ
ใส่กับหอมกับบักพริก
อืม ครับครับครับ
ขีดเบิด พี่น้องเอาไปทดลองมึงเลยที่ถือใจ
ครับครับครับ เนาะสามชุดนี่เนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับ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 